ฮัลโหล สวัสดีครับทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องประกริมน้อยพาทัวร์ วันนี้ครับผมเจศุภฤกษ์จะพาทุกๆคนไปเที่ยวกันอยู่ที่หาดแห่หรือว่าหาดแห่อยู่ที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้เขาเรียกว่าทะเลอีสานนะครับ หรือว่าบางแสนแห่งจังหวัดนครพนม ติดตามรับชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมเรามาเที่ยวกัน ที่ทะเลอีสานนะครับผมนี่เขาเรียกว่า
บางแสนธาตุพนม
หาดแห่หรือว่าหาดแห่นะครับผม แม่บอกว่า อยากพามากินข้าวเปลี่ยนสถานที่เลยอ่ะโอเค เดี๋ยวลองดูครับผม บรรยากาศจะเป็นไงจริงๆคือ ผมเคยมาได้แต่ตอนเด็กๆแล้วนะตรงนี้แต่แบบไม่ได้มานานมากแล้วนะครับ ลงเครื่องมาก็ อ่ะไปไล่ควายกับพ่อเสร็จปุ๊บแม่พามานี่เลยครับธาตุพนม เดินมีป้ายด้วยนี่ หาดแห่บ้านน้ำก่ำ หมู่สามเหรอ ปกติแล้วเนี่ยคือตรงนี้คือ ถ้าไม่ใช่เทศกาลก็เขาจะมีเรืออย่างเงี้ยครับทุกคน เราก็นั่งเรือตรงนี้ก็ไปเกาะกลางน้ำใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่า ช่วงที่เป็นแบบสงกรานต์น่ะเขาจะสร้างสะพานครับไม่รู้ว่าเขาเขาสร้างตรงตรงไหนนะน่าจะ ตรงนี้นะมั้งเนี่ยตรงกลางๆเนี่ยแล้วก็สามารถให้คนแบบ เดินลงไปโดยที่แบบไม่ต้องนั่งเรือได้เลยนะถ้าเป็นตอนสงกรานต์นะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศครับผมวันนี้เรามา เล่นที่หาดแห่ บ้านน้ำก่ำ อำเภอพนมครับ มา ขึ้นเรือกันครับผม
อีคือบ่ได้มาได้แต่ตัวแต่ตัวทุกบ่
อันนี้ถ่ายวิดีโอลง YouTube เด้ ประกริมน้อยพาทัวร์
ดูบรรยากาศ
อันนี้คืออยู่ตรง น้ำโขงเลยนะครับผม มากินข้าว
บ่ร้ายมื้อนี้นะ
ลงเครื่องบินมาแล้วมาฮอดพี่เลย
ลงบ่าย ลงบ่ายคนเป็นหลายนะบ่าย มันกำลังแต่ละวันมา
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ครับทุกคนและตอนนี้เราก็มาถึงฝั่งตรงนี้แล้วเป็นเกาะกลางนะครับผม ร้านเราคือเป็นร้านธงสีแสด เดี๋ยวเดินไปดูกันนะครับเราก็จะไปเลือก เตียงเลือกแคร่กันนะครับว่าเราจะเอาตรงไหน วิดีโอครับผม ผมเป็นไงครับได้ลายบ่เนาะ
บ่ได้ปานใดพอได้กิน
ได้ส่วนส่วนลายเป็นปลาอย่างเนาะครับเนี่ย
ปลาขาว
ปลาขาว
ปลานิ่น
อืม
บ่ได้มันมัน
ฮึบ อันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าตกจะดุ้งนะครับบ้านผมนะ แต่ภาษากลางไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะครับ บรรยากาศก็ อารมณ์แบบ เฮ้ยมีปลา มีปลา อันนี้ผมไม่รู้ว่าปลาที่เขาเลี้ยงหรือว่าปลาที่ร้านที่ จะไปทำนั่นนะครับ อ่ะ เดินไปต่อ ธงสีแสดยินดีต้อนรับ สู่หาดแห่ แม่แม่ แม่ แม่ หันหน้ามา มันเลยเลยธงเลยเนี่ย หนึ่งสอง มาหนึ่งสองสาม มันเลยตัวนี้
ก็ใส่มาแต่ไข่อะ
เอาตรงนี้เลยไม่ต้องไปไกลหรอกเอาตรงนี้เลยร้อน เดี๋ยวกันนะครับแต่ละคนตอนนี้ เนื่องจากเราต้องเดินผ่านน้ำ ร้อนมากเลย ทะเลอีสาน หาดแห่หาดแห่ ก็ฟิลว่าแบบ นั่ง ก็เราก็เดินไปเลือกนะครับเราก็สามารถเดินไปเลือกได้ว่าเราจะเอา เป็นแค่ตรงไหน แต่ว่าต้องเป็นร้านสีแสดนะเพราะว่าเราข้ามเรือ มากับทางร้านสีแสด บรรยากาศทะเลอีสานครับผมอันนี้คือ เหมือนแบบอยู่เกือบถึงใจกลางลำน้ำโขงเลยนะ ก็มีบานาน่าโบ๊ทด้วยนะครับ มีห่วงยางให้เช่า เนี่ย แล้วก็มีกางเกงเจเจ มีของ เยอะแยะที่สำคัญ มีผู้สาวด้วยครับมีผู้สาวอยู่ด้านนู้นด้วย รอ เขาเปลี่ยนกางเกง พ่อผมมาแล้ว ผู้ใหญ่โชคมาแล้ว
เอ๋ยเศร้าตายังเอา
เป็นไง เลาะเล่นน้ำโขง <laughs>
และเฮา
ไป เลือกกันเลยเขาจะเอามองไหน
หัวหน้า เลย
แล้วแต่เจ้าไปเลย
สีเซ่สีแดงนิ่มนี่บริสี
ห้าครับ
ห้า ช่าง ครับน้ำเขา
เดี๋ยว ไปเลือกเลยเจ้าก็ได้เอาตรงไหนแล้วแต่เจ้าเลย คอยจอนทรงขึ้นกัน ตอนนี้ผมก็ได้เอาขากางเกงขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า <laughs> ดูซิจากนักท่องเที่ยวจะกลายเป็นผู้ประสบภัยหรือเปล่า <laughs> ช่วยกันถือ โดนบ่นแล้วครับผมต้องช่วยกันถือละ เดี๋ยวดูใหม่กันแล้วกันนะครับผม อ่ะ ลุยน้ำกันครับ แล้วเราก็ไปเลือกกัน ว่าเราจะเอาตัวไหน ดูน้องดิ น้องเล่นมันเลย เอาจริงไม่อยากไปลึกเท่าไหร่เลย
นู่นพ่อเธออยู่หน้าสุดจ้า
เออ เปียกแน่ เปียกเปียกแน่
อย่าให้โทรศัพท์เขาเปียก
ก็คือ
เลิกลงเรื่อยๆอ่ะ
ตอนนี้ก็แบบ หาซุ้มนะครับ หอบของมาเยอะมากเลยนะ เปียกแล้ว แล้วประเด็นคือพ่อเลือกซุ้มที่แบบอยู่ตรงสุดเลยแล้วยิ่งเดินยิ่งลึก ตอนนี้คือแบบผมเอาขากางเกงขึ้นแล้วทุกคน แต่คือมันไม่รอดครับมันเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆคือมันเลยเลยเข่ามาแล้วตอนนี้ เลยเข่าแล้ว แล้วประเด็นคือตาโชคคือเลือกซุ้มที่แบบอยู่อยู่ไกลฮะ อยู่หน้าสุดเลย
เอาโทรศัพท์ปีกไป โอ้ไม่ไม่ครับ
ให้ดูบรรยากาศครับก็จะประมาณนี้
ฮุบยังแม่ แกฮุบยังมา
อ่าครับทุกคนนะครับขออนุญาตวาร์ปมาตรงนี้เลยครับผมก็ ตอนนี้ก็มานั่งกินข้าวครับข้าวเช้าข้าวเที่ยงรวบกันเลยนะครับ ที่หาดแห่พ่อแม่ ก็จะมีเมนูปลาเผา แล้วก็ส้มตำ
ลาบปลาข้างลาบปลาน้ำโขง
นะครับก็เขาเรียกลาบปลาน้ำโขงนี่ลาบปลาน้ำโขงแซ่บๆมา รวบยอดนะครับตอนนี้ก็น่าจะประมาณเที่ยงนิดๆ
เสียงเจตาเดียว
จากทะเลภาคตะวันออกสู่ทะเลแม่น้ำโขง
ตอนนี้น้ำจืด
เอานี่กินข้าว
อ่ะโดนบ่นแล้วทุกคนให้กินข้าว มา
เลยปะ
ลุย
โอ้
กินข้าวกลางแม่น้ำโขง
ตอนแรกนึกว่าน้ำกำเลยไหมมึงแม่
เหรอน้ำก่ำมันแยกมาว่างใดนี่แหละ
หมดแล้วครับผม อิ่มแล้วเรียบร้อยมังเรียบร้อย
ปาก ย่างไรตรงนี้มัน โอ้ตอนแรกหานึกว่าหาดแหนอยู่มุก ก่อนเห็นขี่มาทางเลย แกกระเป๋าวันก็ได้
หาดมโนลมที่แม่พาไปคือกันนี่นะ หาดมโนลม
ถ้าเราลงนี่ได้ได้ยางลงบ่นี่ก็บอกว่าลองแข่งเราเขาบอกให้ลองเนาะ
ยักแม่บ่ค่อยไปหลง
ซื้อแข่งมันต้องไม่ใช่ร้องแข่งนะ
แต่ซื้อเก่งกระบอกซื้อเก่งกระเป๋าแต่ว่า
ซื้อซื้อว่าแข่งมัน คือกับอันยกห้วยกระทิงได้ไหม ห้วยกระทิงที่เคยไปอยู่จังหวัดเลยนะ คักนะ
นี่แม่ยังอยากไปไง ไอ้ มันมีผาอันนี้ ทางเมืองนี่
ทางเมื่อไหร่
บ้านนั่น
มันเป็นมันเป็นยังไง แพ้แพ้ แพ้
แพ
ของแพ้
เออลองแพตัวนี่
นานๆครั้งครับผมมากินข้าวแล้วก็มานั่งเล่นชิวครอบครัว
บ้านเป็ดอย่างนี้นะ ไกลนี่แหละทางเข้าเมืองนี่
ฟินนะครับ
ลองแพ
เฮ็ดมอไซค์ได้บ่ แล้วไหนแม่ง่วยนะ
และหลังจากที่เราทานข้าวเสร็จนะครับผมเหตุการณ์นี้มันก็ได้เกิดขึ้น
เธอไปนู่นแล้ว ถ่ายให้น้องหน่อย
มันเปิดไงอ่ะเปิดไม่เป็นอ่ะ
สไลด์ข้าง
วิดีโอนะ
เออหายถ่ายเลย happy ไปแล้ว ซิ่งแล้ว <laughs> ผมตั้งเลย ไปนู่นแล้ว โอ้ซิ่งอยู่นะซิ่งนะ โอ้ มาแล้วครับมาแล้วครับผม อยู่ไหมล่ะเนี่ย เทโค้งครับผมเทโค้งโอ้โหน้ำกระจาย เอาจริงนะทุกคนสนุกมากเลย <laughs> ผมคือไม่เล่นนะครับงานนี้คือแบบ แบบว่านั่งดูพ่อแม่แล้วก็น้องเล่น เป็นไง หาดแห่ธาตุพนม <laughs> ไปไหนละไหนหาไม่เจอเอานู่นละ โอ้โหยังมันครับผม แรงว่าง โอ้โห แรงมากน่าหนุกเนาะ ไปนู่นแล้ว โบกมือหน่อยโบกมือหน่อยโบกมือหน่อย โอ้โหแก๊งงั้นแบบ หนุกหนานเต็มที่ <laughs> เป็นยังไง คักขนาด โว้ เบิ่งเอาแล้วนะ <laughs> เหมือนหมุนเบิ่งมาตับไต
โรคโรคคนใจพลาด
<laughs> แม่เป็นโรคหัวใจนะแต่แบบมาเล่นคือแบบเล่นแบบสุดยอดเลยนะทุกคน
เล่นผิดจังหวะตอนขึ้นเครื่องบินเขาก็ตกใจว่า
เอออ๋อขึ้นอันนี้ผมว่าเร็วกว่าเครื่องบินอีกนะ ลงเครื่องบินมาแล้ว <laughs> ขึ้น อ่าสนุกสนานอ่าย้ำไปกัน
อ่ะแม่
โอเคเดี๋ยวระวังระวัง
แม่ใต้นะบุ๊ บ่บ่ ขึ้นนางขึ้นนางใต้เพื่อนมันนะ
เอาหนังพักก่อน
ไปเลยแม่ บ่บ่บ่
หายใจ
บ่ให้บ่ให้ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ
แล้วบริการใหม่นะครับครับว่าระบบอะไรฮะ
ครับ เป็นยังไงพ่อใหญ่สุก
ตกใจแต่แม่มัน
ตัวใจ
โรคหัวใจจะวาย
ยานหัวใจว่า
ไหวมานี่
เป็นโรคหัวใจแต่ว่าเล่น
ยำมาปักจุกหนึ่งได้
เล่นเนี่ย
แห้ง
น้ำเป๊ปซี่เขาจะออก
มากระเทแห้งจะเป็นมิ่งเลย
น้ำ ไหนๆก่อนน้ำเป๊ปซี่อย่างออก
อ่าเป๊ปซี่ก็ออก
กิน กินข้าวอิ่มยังไม่ได้ย่อยซ้ำ
ยังไม่ย่อย
เออ
ต้องกระเทลงนั้น
ไปเล่นนะ
กินน้ำหลายโพด
โอเคโอเคเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนวันนี้
คัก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 
อัปเดตนะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนกันครับ
นี้อยู่กลางแม่น้ำโขง
กลางแม่น้ำโขง
ขี่เครื่องบินมาลิ้นน้ำ
ขี่เครื่องบิน
ข้าวเทแฮบ่
ขี่เครื่องบินแล้วก็มาขี่เรือ
<laughs>
ขี่เรือแล้วก็มาขี่ควาย
หมดกึบ อ้าวสิละบรรยากาศ
นั่งเครื่องบินมาหาดแห่ลงเข้าหาดแห่
เอาอีกวะจุก
ได้
เป็นยังไงอากาศเป็นยังไง
มีผู้จ่ายเงินให้
ฮะอากาศเป็นยังไง
สนุกครับสนุก
สนุก
คนละร้อยก็หลายโลกเนี่ย
เออคุ้มคุ้มอยู่
บางแสนเท่าไหร่คนละเท่าไหร่วะ คนละสอง
อันนี้เขา
คิดคิดคนละร้อยลูกเขาไม่ได้เกี่ยวคนละร้อย
หรอเออโอเคอยู่นะ
ร้อยร้อยไป
เออคนละร้อยเองแล้วเล่นหลายรอบอยู่นะคุ้มอยู่นะ อ่าเป็นยังไงครับผมวันนี้เรามาเที่ยวที่ไหนกันครับ
หาดแห่หาดแห่ธาตุพนมธาตุพนม
อัปเดตหน่อยเป็นยังไงครับแม่มาเที่ยววันนี้ ม้วนกรุ๊ป
มดคัก
เมือดคัก กินข้าวอิ่มรถหากอยากแตก <laughs> บจุกท้องมาเล่นนะ
จุกจุกจุก
คัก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 
อ่าโอเค
กุ๊บมันกุ๊บ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมทุกคนครับผมฝากติดตามไว้ด้วยกันแล้วกันครับผมช่องประกิมน้อยพาทัวร์เด้อ บ๊ายบายเจอกันครับผม ครับ บ๊ายบายเจอกันใหม่